ศูนย์การค้าเมกาบางนาจัดงานเพื่อร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนอย่างยิ่งใหญ่ ในงานเมกาบางนา Chinese New Year สองพันยี่สิบสี่ Glory of the Dragon ต้อนรับปีมังกรด้วยการแสดงชุดพิเศษ Master of the Dragon จากนายณภัทรพร้อมเปิดตัว Landmark Installation Art และสีสันบรรยากาศการตกแต่งที่เติมเต็มและยกระดับประสบการณ์ในช่วงเทศกาลมหามงคล
ที่เนี่ยทุกคนตั้งใจเอ่อทำโชว์ออกมา แล้วก็ตั้งใจ decorate ให้คนทั่วไทยเนี่ยได้มาเที่ยวกันที่นี่มากเลยนะครับ อย่างตัวของผมเองเนี่ยเสื้อผ้าเป็นเสื้อผ้าที่ปักมือหมดเลยนะครับ ก็คือเป็น handmade ที่ของอาจารย์ยูเนี่ยครับแล้วก็โชว์ทุกอย่างเนี่ยทุกคนก็ตั้งใจมากตัวผมเองก็มีเขาเรียกว่าพวงพวงมังกร
ครับผม
ซึ่งผมก็ไม่เคยทำมาก่อน อันนี้ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ ก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับ
ครับผม สุดท้ายอยากให้อวยพรและเชิญชวนหน่อยครับ
ครับก็เอ่อขออวยพรทุกท่านนะครับ ขอให้ตรุษจีนนี้ทุกคนนะครับมีแต่ความสำเร็จเข้ามานะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้มีเงินมีทองไหลเข้ามาแล้วก็ประสบความสำเร็จปังๆทุกอย่างเฮงๆเลยนะครับผม Happy Chinese New Year ครับ
การจัดงานเมกาบางนา Chinese New Year สองพันยี่สิบสี่ เป็นอีกหนึ่งการต่อยอดการจัดกิจกรรมของเมกาบางนาที่ได้นำงานศิลปะเข้ามาผสมผสานในการจัดงาน เพื่อส่งมอบประสบการณ์ครั้งพิเศษให้กับลูกค้า รวมถึงการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนในครั้งนี้ ยังตอกย้ำการเป็น Your Everyday Meeting Place ของเมกาบางนาที่พร้อมจะตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ โดยจะยังคงเดินหน้าสร้างสรรค์กิจกรรมที่ตอบโจทย์กับทุกรูปแบบการใช้ชีวิตของลูกค้าอย่างต่อเนื่องค่ะ